วันนี้เรามาทำกรอบรูป Predator badland กันดีกว่านะฮะ หลังจากที่ผมดู Predator badland ผ่านมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ ก็คิดว่าอยากจะเก็บโปสเตอร์ของหนังเนี่ย ไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยนะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยชอบหนังมากๆนะฮะ ก็เนี่ยเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลย ผมก็เอาโปสเตอร์นี้นะที่ได้มาจากโรงภาพยนตร์ SF นะ ผมไปดูโรง Dolby มานะ ก็ตั้งแต่ช่วงหนังเข้าแรกๆก็แหละ แล้วก็เนี่ยเก็บมานานเพิ่งจะมาทำที่เห็นมาทำในคลิปนี้ตอนนี้ก็คือกำลังเอา ภาพโปสเตอร์นะ มาเคลือบนะ อันนี้เขาเรียกว่าเคลือบให้มันเป็นโฮโลแกรมนะ เป็นใสๆวิ้งๆเนาะ อยากจะเก็บเข้ากรอบ แต่ว่าไม่อยากทำให้มันเหมือน กรอบธรรมดาทั่วไป ขั้นตอนนี้ต้องระวังมากๆเลยถ้าใครอยากเอาไปทำตาม แต่ว่ามีโอกาสพังได้สูงมากเหมือนกัน อันนี้ผมกำลังรีดให้ตัวสติกเกอร์โฮโลแกรมเนี่ยมันติดไปกับตัวโปสเตอร์นะ อันนี้ต้องช่ำนิดนึง แล้วก็ต้องเนียบหน่อยนะฮะ ก็อ่ะดูเพลินๆไปก็มาพูดถึงหนังดีกว่านะ ผมอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่า ผมชอบหนังเรื่องนี้มากนะครับ ผมเป็นแฟน Predator แล้วก็ชอบมาก แล้วก็รู้สึกว่าภาคนี้แม่งมีความแบบ แหวกขนบธรรมเนียมเดิมๆมาก เป็นภาคแรกที่ Predator ของผมเนี่ยกลายเป็นตัวเอกของเรื่องนะ ก็เลยรู้สึกว่า อยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยนะฮะ แล้วก็นานและกว่า Predator ของผมมันจะได้ เข้าโรงนะ เพราะว่าภาค ก่อนหน้านี้ที่เป็น Prey หรือภาคแอนิเมชันมันก็ฉายอยู่ในสตรีมมิ่ง เนาะ แต่ก็เป็นห่วงเหมือนกันว่ารายได้เนี่ยเขา ไม่ค่อยจะถึงเป้า ก็เพราะว่าผมอยากดูภาคต่อนะ ก็เลยแบบว่าแอบหวั่นๆเหมือนกันไม่รู้ว่าดิสนีย์จะพาไปต่อไหม แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันยังค้ำคอหนังเรื่องนี้อยู่ก็คือคำวิจารณ์ของหนังนี่แหละ ว่าถูกใจทั้งคนดูแล้วก็ทั้งนักวิจารณ์นะ ก็มาลุ้นให้มีภาคต่อกันเนาะ เพราะผมรู้สึกว่าผู้กำกับเขาเก่งเนาะเขามอง Predator ออก เขาทำ Prey เขาทำ Killer of Killer เขาวางแผนอนาคตของ Predator ไว้ไกลมาก ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นที่จะได้เห็นอะไรใหม่ๆกับจักรวาลนี้สักทีว่ามันจะไปได้ไกลขนาดไหนกันเชียวตอนนี้เราก็มาตัดขอบกันนะฮะ ขอบที่มันเป็นส่วนเกินของสติกเกอร์โฮโลแกรมนะ ก็นั่นแหละตัดออกไปเคาะโต๊ะเคาะโต๊ะทีนี้เราก็มาวัดขอบนะฮะ วัดว่าเราจะใช้ขอบของ ตัวกรอบรูป เท่าไหร่ อันนี้ผมวัดไว้ประมาณ3เซนนะถ้าจำไม่ผิด นั่นแหละ ผมก็จะใช้เป็นสติกเกอร์เงาเงาที่มีความเป็นเหล็กๆหน่อยนะ ให้มันมีความแบบ เป็นเงาสะท้อนสะท้อนนะ เมื่อกี้ผมก็ลอกอะคริลิกออกเนาะ ตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการวัดนะฮะ แล้วก็ นี่รีดไปเลย รีดไอ้ขั้นตอนนี้ก็ต้องประมาณนึงนะเนี่ยดูถ้าสมมติรีดแล้วแกะออกรีดแล้วแกะออกแล้วมันยับเนี่ย มันยากมากเลยเพราะว่าตัวสติกเกอร์มันเป็นสติกเกอร์แบบฟอยล์นะ มัน ยุ่ยแล้วมันก็ยับได้ง่ายมากนะ อันนี้ก็ต้องแบบ ชำนาญนิดนึง ผมก็ยังรีดได้แบบไม่ได้แบบเรียบมาก แต่ก็ทำเท่าที่แบบว่า เราพอที่จะแบบทำให้มันเนี้ยบที่สุดเท่าที่จะเนี้ยบได้นะเพราะว่ามันก็ ต้องให้มันเรียบประมาณนึงเลยนะฮะตัวสติกเกอร์มันถึงจะดูเป็นแบบโลหะเป็นเหล็กอะไรอย่างนี้เนาะ ที่ผมเลือกตัวอะคริลิกมาทำนี้ก็เพราะว่ามันแบบ มันพกพาง่ายด้วยแหละมันเป็นแค่แผ่นแบบแผ่นเดียวนะมันไม่เทอะทะเหมือนกรอบรูปทั่วไปธรรมดาเนี่ยอย่างไอ้กรอบรูปข้างหลังที่เป็นที่ผมใส่ F1 ไว้มันก็เป็นกรอบธรรมดาที่มันจะมีไม้มีอะไรซ้อนหลายชั้นเวลายกไปยกมาก็หนักเป็นกระจกด้วยอะไรเงี้ยอันนี้มันก็แค่แบบ อะคริลิกแผ่นเดียวเลยติดติ๊กเกอร์แล้วก็ แต่ว่า มันก็ตั้งแรกมาด้วยการที่แบบเราทำยากนิดนึงโอ้โหพูดลิ้นพันกันหมดแล้ว นี่เราก็ติดไปติดวนไปเรื่อยๆนะฮะให้มันเนียบที่สุดที่จะเนียบได้นะ ผมก็ทำการเข้ามุมมันเนาะเราก็ต้องมาตัดขอบเข้ามุมอะไรเงี้ย โอเคพอเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ลอกด้านในนะฮะก็คือลอกตัวอะคริลิกออกแล้วก็เอาตัวโปสเตอร์มาทาบเนาะนี่เป็นไงชื่นชมนิดนึงว้า สวยจริงตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนการวัดเนาะวัดให้ตัวรูปเนี่ยมันพอดีเป๊ะๆนะครับจะได้ไม่เอียงไม่เบี้ยวแล้วผมก็ทำการล็อกด้วย อะไรฮะสกอตเทปนะฮะง่ายๆ จริงๆต้องใช้ สติกเกอร์ใสเนาะเคลือบไปมันจะได้แบบอยู่เลยแต่อันนี้ผมก็มันหมดพอดีผมก็เลยเอาสกอตเทปมาล็อกก่อน อ๋อสวยงามนี่นะฮะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโปสเตอร์ ของ Predator badland เอ้ยไม่ใช่สิกรอบด้วยนะฮะก็เป็นไงวิงวิงทั้งตัวโปสเตอร์ ทั้งตัวขอบตัวกรอบที่เป็นสติกเกอร์อลูมิเนียมนะสติกเกอร์สแตนเลสโอ้โหมันเหล็กจริงๆที่ผมเลือกสีนี้มาเพราะมันมีความแบบเป็นเหล็กเป็นอะไรอย่างนี้แหละผมรู้สึกมันเข้ากับหนังดีเข้า mood หนัง mood tone ดี เป็นไงฮะ Prime สวยงามมาก
ผิวของ Predator เป็นลักษณะที่คล้ายกับสัตว์เลื้อยคลานที่มันมองเห็นด้วยอินฟราเรดมีปากแบบ mandible สี่แฉกและก็มีเส้นผมแบบ dreadlock ซึ่งหลายคนเชื่อว่านี่อาจจะเป็นอวัยวะรับสัมผัสบางอย่างครับที่มีรูปร่างโดยรวมคล้ายกับมนุษย์มาก แต่สิ่งที่โดดเด่น